สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Age of Empires by Uncle หมูนะครับ หรือ Age of Empires โดยลุงหมู โอเคมาต่อกันด้วย Build Order ของชนชาติ Abbasid นะฮะหรือว่า Abbasid Dynasty คือราชวงศ์ Abbasid นะฮะ Build Order นี้จะเป็น Build Order สำหรับที่จะไป Second ที ซี นะฮะ ไป Town Center ที่สองให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็จะโดน ก่อกวนโดนขัดขวางอะไรบ้างพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็ต้องให้ ผู้เล่นต้องปรับตัวกันเองนะฮะ บิวนี้จะไม่ กิน จะไม่ใช้เบอร์รี่นะฮะ เพราะว่าถึงจะมี ประสิทธิ์ นะครับ จะมีเบอร์ เก็บเบอร์รี่ได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เช็คคำนวณดูแล้วสร้าง เก็บเบอร์รี่มันต้องใช้ มิลใช่ไหม มันก็ มันก็จะมันมันจะขาด มันจะอัตราความเร็วในการเก็บ ทองด้วยเนี่ย รวมกันแล้วก็ไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะ ว่ากว่าเราจะสร้างมิลเสร็จ นะครับ แล้วก็เราจะเก็บเบอร์รี่นะฮะ ทดไปทดมาก็ไม่ต่างกัน นะครับ ก็จะใช้ Build Order Standard คือ เจ็ดสาม นะ เจ็ด ฟุต สาม โก นะฮะ โอเค เริ่มเลย เบอร์รี่เราจะเก็บตอน เอ่อ กำลังจะบูมนะ เราเราเราจะบูม แล้วค่อยใช้เบอร์รี่นะฮะ พอได้ Town Center ที่สองก็เริ่มก็เป็นช่วงนั้นก็เริ่มจะเริ่มเก็บเบอร์รี่ไป นะครับ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ตอนนั้นดีกว่านะครับ โอเค เริ่มเลยนะฮะ ตัวแรกนะฮะ ไปเก็บหกตัวแรกก็ลงแกะเลยนะฮะ แล้วก็สามตัวต่อมาไปทองนะครับ ทำ เป็น Standard Build Order นะฮะ เราจะไป เน้นอีกทีช่วงๆจะอัพยุค นะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็ ใช้สเกลสืบไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ใช้สเกลสักตัว ตัวเดียวยังพอก็พอนะฮะ เพื่อให้อัพเร็วที่สุดนะฮะ เสร็จจากนี้ก็คน วิลเลเจอร์ตัวถัดมาก็สร้าง House of Wisdom นะครับ
ماذا أمرك؟
ไม่อยู่ไหนนี่จะ
سأبني.
แล้วก็ตัดหมกตัดไม้อะไรก็ว่าไปนะตัดไม้สี่คนนะฮะ ก็เอาคนที่สร้าง House of Wisdom เสร็จแล้วมาตัดไม้ ต่อนะครับ
تم الأمر. بما تأمر؟ أسير.
กดอัพยกเลยนะฮะเสร็จปุ๊บพร้อม
ماذا؟
มันก็จะอยู่ประมาณสี่นาทีครึ่งสี่นาที นิดๆนะฮะ แล้วแต่ว่าจะเอา จะเราจะ cancel villager ตัวสุดท้ายหรือเปล่าที่กำลังจะตัดไม้นะ นี่ก็ต่อไปเลยนะไม่เป็นไร นี่ก็เป็นตัดหิน ขุดหินนะฮะปั๊มหกคนนะฮะแล้วค่อยโยกจากทองมาคนหนึ่ง ปั๊มห้าคนนะฮะขุดหิน รัวๆเลยนะครับ ประมาณนี้ forestry ก็อัพอัพได้อัพ
أمرك.
นะ
بما تأمر؟ أعمل.
ไม่เสียหายอะไร ช่วงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมีทองพออยู่ที่จะไปอัพเฟสฟู้ดสตัฟนะฮะ ที่จะลดราคาวิลเลเจอร์ลงนะฮะ มา มาลอยมาขาลอย คนที่สิบแปดก็คนนี้มาสร้างบ้านนะฮะ คนนี้แหละเรามาช่วยขุดหินต่อเป็นคนคนที่หก นะครับ
أمرك. ذاهبة. هناك مستعدة.
ยกกดอัพเฟซบุ๊กทันทีนะครับ พอคนที่หกปุ๊บ
ما حاجتك؟
โยกคนตัด ตัดไม้สี่คนนะฮะจาก food
أتريد أن ألتقط
เป็นตัดไม้แปดคนนะฮะแล้วก็ food หกคนแล้วก็ปั๊มคนลงไปตัดไม้แปดคนแล้วก็ stone หกคนนะฮะแล้วที่เหลือก็ปั๊มคนลง food ยาวเลย
الأعداء قريبون.
ระหว่างนี้ถ้าใครจะมาโจมตีเราก็จะต้องเสียเวลาในการอัพยุคนิดนึง
جاهزة للعمل.
ไปเสียเวลาในการสร้าง town center ที่สองนิดนึงนะ หรือไม่ก็เพิ่มคนไปตัดไม้เพิ่มนะ อันนี้สมมติว่าไม่ไม่โดนรบกวนนะฮะอันนี้
لدي مهمة؟
الفارس مستعد. سأفعل.
إلى متى سنظل نقوم بهذا؟
ما هي الأوامر؟ سأنفذ. أفعل ذلك بالفعل.
أجل، مرحبا.
หินครบก่อนนะ
سأبدأ التعدين كما تشاء.
هذا أصلا ما يبدو عليه. استعد، حركوا. سأذهب للتعديل.
لدي مهمة؟ أجل، مرحبا.
สี่คนจะเห็นว่าเป็นขุดทองนะฮะ
ما حاجتك؟
الأوامر قادمة.
الأوامر أمرك، سأفعل كما تشاء. سيتم تشييد
สี่คนจากไม้นะครับมาตัดมาทำ เคาน์เตอร์ที่สองนะแล้วอันนี้ก็ปั๊มคนไปเรื่อยๆนะครับ
وأتحرك الآن. أجل. مرحبا.
มันก็ใช่คน
أوامرك يا سيد. أعبر راكبا.
มีคนทำทองไปด้วยแล้วก็
إلى ما تفعلون.
เพิ่มคนหาอาหารไปด้วยนะฮะอย่างนี้ก็สร้าง
أجل، ما حاجتك؟
เท้าไปเรื่อยไปพลางๆนะทุกคน
لدي مهمة؟
وصل الكشاف. أتبع الأوامر.
ใช้จริงก็ต้องไปทำนู่นทำนี่บ้างนะครับ
جاهزة للعمل. أتحرك الآن. سأبدأ العمل.
อันนี้ปั๊มคนลง
لدي مهمة.
เบอร์รี่บุชเลยนะฮะก็จะช่วยให้เราหาอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะบูมเร็วขึ้นนะครับ
هل تعب أحد آخر؟
أجل. مرحبا.
เตรียมเปิด
لدي مهمة؟
อัพนู่นอัพนี่ครับไปเลยนะ อัพนู่นตัดไม้
يعجبني ذلك.
เดี๋ยวอัพยุคแล้วเราจะต้องเปิดด้วย
الفارس مستعد.
ใช้ unit ของยุคสามนะฮะ อย่างเกเรตอาร์มนะ ถ้าเปิด
أن أفعل هذا.
อัพได้เร็วเปิดได้เร็วกว่าเพื่อนก็จะได้เปรียบนะครับ
ما حاجتك؟
لدي مهمة.
أجل، سأنطلق. سأبني هذا.
เหมือนทำคู่เลยก็ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ส่งไปป่วน
ما حاجتك؟ ما حاجتك؟
ما هي الأوامر؟ بالطبع. أجل. مرحبا.
جاهزة للعمل.
أجل.
الأوامر قادمة. أجمع الفاكهة. لدي مهمة؟ سيتم تشييد ذلك.
ما حاجتك؟ جاهز للعمل.
นี่ก็เริ่มเร่งให้ทองมาเร็วขึ้นนะ
ما حاجتك؟ سيتم تشييد ذلك.
โอเคฟูดปุ๊บกด รับยกได้เลยนะฮะ
لدي مهمة. أجل.
لدي مهمة؟
مرحبا. يعجبني ذلك.
لدي أنا متجهة. سأبني هذا.
أوامرك يا سيدي، أعبر راكبا. ما حاجتك؟
أجل. مرحبا.
لدي مهمة.
أجل. مرحبا.
سأقطع الحطب. وصل الكشافة.
أفعل هذا اليوم.
ก็อาจจะประมาณนี้นะฮะ
أجل. مرحبا.
ทีนี้ที่เหลือก็จะลุกยังไงจะรับยังไงได้มากกว่านะฮะ
أجل. مرحبا.
لدي مهمة. ما حاجتك؟
جاهزة للعمل.
คาดว่า
سأبدأ العمل.
ไม้กับศัตรูแล้วต้องป้องกันให้ดีนะฮะในช่วงต้นเกมนะครับ จริงจำนวน
جاهز للعمل.
لدي مهمة؟ مفهوم. أمرك يا سيد.
จำนวน คนที่เราปั๊มไว้เนี่ยมันปั๊มฟูดอะไรได้เร็วแล้วก็ปั๊มเอาดันนู่นดันนี่มันได้เร็วขึ้นอยู่แล้วนะฮะ
ما
ก็จบ Build Order ของ
أجل. مرحبا.
ชนชาติอับบาสิดไว้ประมาณนี้นะฮะ มันจะไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะคือขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ด้วยว่าจะมา บุกเราเร็วไหมนะฮะ แต่เราก็เป็นจุดที่เราจะต้องป้องกันอยู่นะครับ ปุ๊บ พอนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเร็วแล้ว เร็วแล้วนะ
ماذا لديك لأفعل؟
พอแล้วกูพอแล้วแล้วนะ ก็ไปเลยนะ
حان وقت العمل.
ก็
ماذا لديك لأفعل؟
จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วนแล้ว